เปล่าโดนเขามา proxy แก๊สในบ้านไง แล้วก็ cannon อัดหน้าบ้าน เสียเวลามากเลย
ตอนนี้มิดไม่ได้เก็บแก๊สนะฮะ ปล่อยไว้เฉยๆ จะเล่นแต่ Zealot หรือเปล่าเล่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ก็ผมถึงสงสัยไงว่าเขาถึงลงสองแก๊สแต่ไม่เก็บแก๊ส
อืม เก็บแล้วนะฮะ
ก็เลยงง
เฟกหรือเปล่า
โอ้อยู่ทางฝั่ง Red เพียบเลยครับ นะสลับก็สั่งไว้ชีวิตตัวเองไปนะฮะ ถือว่าการ scout ตอนแรกของ Protoss นี่ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับ เพราะตอนหลังๆมันจะทำอะไร scout อะไรไม่ได้เลยนะครับ การพบตัวแรกของคุณคุณคุณทั้งหลายเนี่ยควรจะใช้เป็นประโยชน์มากๆนะฮะ เช่น วิ่งให้ตายนานๆ เห็นจนเห็นสองแก๊ส จนเห็น Stalker จะเห็น Zealot อะไรก็ว่ากันไปครับดูการใช้ chrono boost การใช้อะไรก็ว่ากันไปครับ แต่ว่านี่ตอนนี้เหมือนที่มิดเล่นเอาฮาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เพราะว่าเล่นไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็พยายามจะปิดเกมครับ ด้วย ด้วยห้า Stalker สอง Zealot นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าทางฝั่งเล่นเล่นสี่ gate นี่ก็คงมี unit ประมาณ ห้าสิบกว่า supply แล้วครับ มีขึ้นมา อ้าว Red ไม่มีอะไรเลยครับ แต่ว่าทางฝั่งนี้โดน Dark Templar ตีบ้านแตกไปแล้วครับ
อ้าวครับ
โอเคนะฮะ
ใน stream มัน delay ก็เลย ดูไม่ค่อยออก
ใช่ใช่
โอ้นี่นี่เองนะครับ
นิดหน่อย
เล่น Dark จริงๆด้วยนะครับ
โอ้ยจุกอ่ะ โดนเนี้ย
จบแล้วครับ ทางฝั่งมิดนี่ไม่รอดแล้วนะฮะ
ก็เสกดักมาเพิ่มตัวหนึ่งในบ้านตัวเอง
อืม สร้างมาแล้วครับ Dark Dark ตีอยู่นะครับ
นั่นแหละ
จีครับ โอเค หมดแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังทีละอย่างแล้วกันนะครับ
ขณะนี้เวลาสามทุ่มกับอีกห้าสิบห้านาที
อ่า เราจะสรุปกันแบบ
รอดูรอบชิง
เอ่อ ดูจาก history ผมแล้วกันนะ ดูว่าเกมไหนเล่นอะไร เกมไหนเล่นอะไรไม่เดี๋ยวจะไม่ได้ลืม ต้องขอขอบคุณเลดอาร์คอนด้วยนะครับ ที่มาช่วยเราในการ เป็นคู่ปรับในการสอนในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆว่าเขาต้องน่าเบื่อแน่ๆ เพราะโดนผมบังคับให้เล่นตลอดนะฮะ แล้วก็ เล่นจนจบสองชั่วโมง สองชั่วโมง สิบห้านาทีได้ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ อ่า ก็มาดูกันนะครับ วันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากหลักการ scout ก่อนเลยละกัน อันไหนวะ อันนี้ อ่า หลักการ scout ในการเจอสามฝ่ายนะครับ ก็เปิดที่ pylon ที่เก้านะครับ supply เก้าก็สร้าง pylon หลังจากนั้นถ้าหากว่าเจอ Zerg เนี่ย ควรจะ scout เลยนะครับ ถ้าเจอ Protoss ก็ต้องเลือกระหว่างว่าคุณมือไวหรือเปล่า เอ พี เอ็ม สูง เอ พี เอ็ม จริงๆอ่ะสูงหรือเปล่า ถ้าสูงจริงเล่น scout ที่เก้าก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับ ในด่านที่ล่อแหลมเช่นเซโนกาทาเอ่อเซโนกาคาเวิร์นเนี่ยก็ควรจะ scout ที่เก้านะครับ แล้วก็ไป สำรวจให้รอบๆฐานแล้วก่อน แล้วก็ตรงพงหญ้าต่างๆ เพื่อจะ ดูชีส ว่าโดนชีตหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นด่านสิบด่านด่านสี่คน ก็ scout ให้เห็นฐานเขาให้เร็วนะครับ แล้วก็ไปก่อกวนให้มากที่สุดครับ เพราะว่าการ scout ที่เก้าเนี่ยมันจะทำให้บ่งบอกได้เลยว่า Cybernetic Core ช้าแล้วนะครับ ถ้า scout ที่สิบสองก็ให้สังเกตเออคือทั้งทั้งเก้าและสิบสองนะครับ ก็ให้สังเกตว่าเขาใช้ Chrono Boost ไปกี่ครั้งแล้วนะครับ กับฝั่ง Protoss นะครับ ดูสีม่วงๆไว้เลยเปิดแถบเอาไว้นะฮะ แล้วก็ดูว่าเขาสร้าง Zealot ก่อนไหม หรือว่าลงสองแก๊สหรือเปล่า หรือว่าสร้าง Stalker สร้าง Sentry อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เออเดี๋ยวนะถ้าถ้าเขาจะสร้างสาม
ส่วน ว่าไงครับ
Stalker มากดแล้วนี่คือเขาต้อง boost ไปที่ gateway ทั้งสองอันหรือเปล่าหรือยังไง
ก
Zealot ตัว็แรก
แล้วแต่ครับ แล้วแต่แต่ว่าถ้าผมบอกไม่ได้ว่าเขาสร้างสาม Stalker หรือเปล่า แต่ผมบอก ผมบอกได้อย่างเดียวว่าการมอง step นี้ง่าย ๆ ก็คือ มันจะเป็นตายตัวมากคือ สิบสอง gate เอ่อ สิบสอง gate สิบสี่แก๊ส สิบหก สิบห้าถึงสิบหก Pylon แล้วก็ สิบหก Cybernetic Core แล้วก็ สิบแปด gateway อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็ดูเอาละกันนะครับ ส่วนจะเล่นสาม
อ่า
Stalker boost ไหมอันนี้ไม่รู้ครับ อยู่ที่ว่า unit ที่เขาสร้างออกมาตัวแรกคืออะไร และอยู่ที่ว่าเขาจะ boost อะไรด้วย เราบอกไม่ได้เลยว่าเขาเล่นอะไร เขาอาจจะสร้างสอง gate หนึ่ง Cybernetic Core แล้วทิ้งไว้ โดยที่ไม่ออกสาม Stalker ก็ได้ถูกไหมครับ
อืม
อ่า เราดูเกมแรก
ไม่ไม่ว่าเขาจะ boost gateway อะไรก็ตาม
เดี๋ยวผมบอกให้เกมหลังแล้วกันนะครับ
นะ
เพราะว่ามันมีอยู่ใน replay ช่วงนี้ฮะ ในการสรุปด้วย
โอเคครับโอเค
เดี๋ยวพูดจาก Zerg ก่อนแล้วกันนะครับ เกมแรกที่เล่นก็เป็น Zerg นะครับ My Name is เล่นกับ Red Archon นะฮะ ดู build order เลยนะครับ เกมนี้ Red เล่นอะไร Red เล่น all in ครับ ด้วย Roachling นะฮะ จะเห็นได้ว่านี่ครับ สร้างรถวาเลนที่สี่นาทีครึ่งนะครับ ชัดๆเลยนะครับ อัพ speed ที่สามทีสี่สิบหกครับ แสดงว่า speed จะเสร็จตอนประมาณสี่นาทีเป๊ะๆนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกใช้ Stalker กดได้ก็ดี ถ้ากดไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็จะเห็นได้ว่า unit เขาเนี่ย บูมบูมเลยเนี่ยลดมาในช่วงที่ห้านาทีสี่สิบเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้น Protoss ถ้าเจอช่วงนี้เนี่ยห้านาทีสี่สิบเจ็ดเนี่ยออก Stalker ออก Sentry มากันได้ก็ถือว่ากันได้ แสดงว่าภายในเอ่อห้านาทีแรกของเกมเนี่ย หรือสี่นาทีครึ่งเนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ยเห็นว่าสี่นาทีครึ่ง ถ้าเราไม่เห็นว่าเขา expand เนี่ย ก็แม่นๆได้เลยว่าเขา all in ไม่แน่นอนด้วยท่าไหนเราไม่รู้ แต่ all in แน่นอน เพราะว่าเล่นไม่ซื่อนะไม่ได้ expand ฐานนะครับ อ่าโอเคเกมที่สองนะครับ โหลดช้านิดนึงนะฮะ ต้องทำเวลาเหลือสิบสองนาทีนะครับ อาจจะต้องข้ามๆในบางอันนะครับ เพราะว่าเวลาจะหมด
รู้สึกว่าตัวเอง fail มากเลยเกมแรก
โอ้ย เราไม่รู้เขาเล่นอะไรนี่ใช่ไหมล่ะ
เดาไม่ดี
อ่าเกมสองนะครับ
ใช่
Shattered Temple ด่านเดิมครับ Red เล่นอะไร และเจอกอลลี่นะครับ เกมนี้
เกมยาว
เกม ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ ในช่วงแรกจะเห็นว่า Red Expand นาทีที่ห้านะครับ แล้วก็เพราะว่าเขาสร้าง Zergling ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็น Max Zergling นะครับ เห็นได้ชัดว่าสร้างออกมา ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ยสิบสามโอ้โหสร้างมาเยอะมากนะครับ
โรมิ่งเข้าบ้านไปด้วย
ประมาณ ยี่สิบ ตัวได้นะครับ แล้วก็มีเอ่อสร้าง speedling ตอนนาทีที่สี่เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็สร้าง hatchery ในทีที่ห้าคือเขากดดันด้วย zergling ก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยมาออก roach ทีหลังนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา scout ได้ก่อนนี้ก็จะได้เปรียบไปนะครับ เพราะว่าเราจะรู้ว่าเขาจะเล่นอะไร เราอาจจะ all in ได้นะครับ ในช่วงนาทีที่ หก ตรงนี้จะเห็นว่า unit เขามี สามสิบสอง supply นั่นเอง แล้วก็มี zergling ตรงนี้แค่นี้นะครับมีแค่ zergling อย่างเดียวนะครับพอ roach ออกมาทีที่ หก ถ้าเกมนี้เกมนี้ถ้าเกิดว่าพังบูทอเล่นสี่ gate ก็จบไปแล้วนะครับ ชนะไปแล้ว โอเคครับ เรามาดูต่อนะฮะ มองเห็นถึง timing ของเอ่อฝั่ง Zerg กันพอสมควรนะครับ เกมที่สามเซลนากาคาเวนเป็น Terran แล้วนะครับ เกมนี้ผมบอกให้ Red เล่น Banshee นะฮะ อ่า Banshee เห็นชัดๆนะครับว่า Banshee เดี๋ยวนะ Factory จะลงตอนนาทีที่สามนะครับ เห็นเลยเห็นเห็นเลยว่าเนี่ยสามนาทีแรกนะครับไหนวะอ่านี่สองนาทีสี่สิบแปด Marine ตัวแรกออกมาครับ การสร้าง Marine คือสามสิบนาทีเพราะฉะนั้น Marine ตัวแรกจะออกมาตอนสามนาทีแปดวินะครับ ผมถึงได้บอกว่าสามนาทีเป๊ะเนี่ยให้เอาแมให้เอา probe ที่อยู่ในบ้าน Terran ออกมาได้แล้วนะครับไม่งั้นจะโดน Marine ยิงตายนะครับ แล้วก็มีการสร้างเอ่อ factory ที่สามครึ่งนะครับ มีการลงสองแก๊สนาทีที่สามนาทีห้าสิบเอ็ดนะครับ เห็นชัดๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อัพ cloak ตอนนาทีที่ห้าสี่ห้านะครับ แล้วก็แบนเอ่อพออัพ cloak เสร็จปุ๊บในนาทีที่เจ็ดครึ่งเนี่ย ก็จะได้ Banshee ลำที่สองออกมาพร้อมกันตรงนี้จะเห็นได้ชัดว่า Banshee ลำที่สองนะฮะแล้วส่วนฝั่ง Protoss ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเข้าระบบนาทีที่หกนาทียี่สิบเจ็ดนะครับ ก็เป็นเวลาที่สามารถการ Banshee ได้ฉิวเฉียดมากๆนะครับฉิวเฉียดจริงๆนะฮะโอเคเกมต่อไปครับ ถ้าเกิดว่าเกมนั้นเอ่อออกมาการ Banshee ตั้งแต่นาทีที่ออก robotic ตั้งแต่นาทีที่หกก็จะกันได้ดีกว่านี้นะครับ ถามว่า scout ไงว่าเขาเล่น Banshee แน่นอนเอ่ออย่างแรกครับคนเล่น Banshee ผมมั่นใจว่าร้อยทั้งร้อยปิดบ้านแน่นอน ไม่ถ้าไม่ปิดด้วยบังเกอร์ก็ปิดด้วย barrack นะครับ แล้วก็ unit ที่มีอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะมีแต่ Marine อย่างเดียว ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนี่คืออาจจะหลอกด้วย Marauder ออกหลอกด้วย Reaper ก่อนนะครับ แต่นั่นก็หมายความว่าการเล่น Banshee ของฝั่ง Terran เขาเนี่ยจะช้าลงไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินะครับ ก็ทำใจไว้ได้นะครับว่าอาจจะเจอไม่เจอก็ไม่รู้ต้อง scout ดีๆนะครับ เกมต่อมาครับก็จะเป็น Blue Flame Hellion ใช่ไหมใช่ครับ นี่ครับ Medivac พร้อม Hellion สี่ลำ เสร็จตอนนาทีที่เจ็ดนะครับ แต่ว่าอัปเกรดเสร็จตอนนาทีที่เจ็ดครึ่งนะครับ ตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่าเสร็จช้ากว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคิดว่าจะเจอ Hellion drop เนี่ย ก็นาทีที่เจ็ดเนี่ยให้เตรียมตัวได้แล้วนะครับ คือ defense รอ defense บ้านด้วย Stalker นะครับ การ defense Hellion ที่ดีที่สุดคือการเล่น Stalker ล้วนๆนะครับ ซึ่งเกมนี้ My Name Is ก็สร้างได้ถูกต้องนะครับ เลสถามว่ามันรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเล่นแต่ Stalker ได้เป๊ะมากๆเลยนะครับ
ฮะ คิดว่าผมแอบดูเหรอ
อ่าไม่รู้เหมือนกันเลสถามว่ามันรู้หรือเปล่าทำไมสร้างแต่ Stalker แล้วก็อยู่ในบ้าน
โอเคครับเดี๋ยวไปกดให้นะครับ
ชิค เห่าไม่หยุดเลย โอเค ต่อไปนะฮะ ก็
ครับพ่อ
อันไหนแล้ววะเริ่มมั่วเซลนากาหนึ่ง
หมาพี่อ้วนวะ
shower อันไหนวะ เริ่มเริ่มมึนนะครับ
วันที่สิบอะครับ
เซลอาริกาลิโอฟังนะครับ เกมนี้เลดเล่นสาม rax push นะครับ จะเห็นได้ชัดๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ดูกราฟก็ได้ครับ เอ่อสี่หกสี่นาทีแรกครับ ทั้งคู่จะไม่มีอะไรเลยนะครับโปรท็อกยังไม่มีอะไรนะฮะ แต่ว่าช่วงหนึ่งเนี่ย ที่เลสกำลัง expand ฐาน เอ้ยกำลังขยายฐาน มีริปปง Reaper ขึ้นมาเป็นช่วงนี้นะครับ แล้วก็มี Marine Marauder ตรงนี้ปุ๊บขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ unit ล้วนๆวิ่งเข้าบ้านนะครับ ทางเรียวฟังนี่ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ก็จะแพ้ตายๆไปนะครับ ดูทางฝั่ง Build Order นะครับ เลน Reaper ตัวแรกออกมาทีที่สี่นะครับ Reaper หนึ่งตัวนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครกลัว Reaper ก็นาทีที่สี่ครึ่งถึงนาทีที่สี่สี่สิบห้านี่ก็ควรจะมี Stalker ป้วนเปี้ยนอยู่แถว mineral line นะครับ รอยิง Reaper นะครับ อย่าเอาอย่าเอา Stalker ออกมานอกบ้านนะครับ แล้วก็มีการอัพ Conclusive Seal ตอนนาทีที่สี่ยี่สิบนะครับ ก็จะเสร็จตอนนาทีที่ห้าพอดีนะครับ ติด Reactor ลงไป มีการสร้าง Marauder Marine อัพ Stim Pack นาทีที่ห้าสี่เจ็ดนะครับ จะเสร็จนาทีที่เจ็ดนะครับ ก็ใครใครระวังสาม rax push นี่ก็เตรียมตัวโดนนะครับ ว่า Stim Pack จะเสร็จประมาณนาทีที่เจ็ดนะฮะ แล้วก็ Marine ล้วนๆ Marauder ตามมา โอ้โหเป็นฝูงนะครับ
ก็ราวๆสี่เกตปุ๊บใช่ไหมครับเจ็ดนาทีอะ
ซี gate สี่ gate กันได้ครับ กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ชนะด้วยแหละไม่ใช่
แต่ต้องรู้
เออไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ใช่กันได้ คือจังหวะที่เราสร้าง สี่ gate ปุ้งเสร็จปุ๊บอะ unit อยู่บนบ้านสมมุตินะ Terran บุกมาปุ๊บ force field กันได้กลุ่มหนึ่ง แล้วจังหวะนั้นถ้าเรามี pylon อยู่แถวบ้าน Terran แล้วเนี่ย เราเอา unit อยู่ในบ้านเราวิ่งไป แล้วก็สร้างเพิ่มเติมแล้วบุกก็ชนะแล้วโอเคดูเกมต่อไป ก็จะเป็น เอส ซี วี Marine All In รัวๆนะฮะ อันนี้ อันนี้ผมบอกให้เล่นเล่นสอง rax แล้วก็บุกเร็วๆนะครับ แต่เล่นเล่นไม่เป็นนะฮะ
เอา
ก็เลก็ไปเล่นแบบเอ่อประมาณ ประมาณหกแหลกได้นะครับ ไม่เร็วเลยนะฮะโคตรช้า ผิดผิดคาดไปหน่อย แต่ว่าก็บุกชนะครับ ตรงที่บุกชนะเนี่ย จะเห็นได้ว่า unit สองคนเท่าๆกันนะครับ แต่ช่วงที่ unit ร่วงกราวตรงนี้เนี่ยนะครับ นาทีที่แปด หกสิบแปด แปดนาทีนะครับแปดนาทีแรกนะครับ เคียวโกะจะมีอยู่ประมาณสาม sentry สอง Zealot สาม Stalker ประมาณเนี้ยนะครับ จังหวะที่เขา boost เอ่อเขาสร้าง unit เพิ่มมาอีกสามตัวเป็น Stalker ล้วนตรงนั้นน่ะ ถ้าเขาสร้างเป็น sentry สามตัวเพิ่ม หรือ สอง ตัวแล้วก็สอง หนึ่ง Stalker แทน ซึ่ง Zealot ไม่มีประโยชน์นะผมบอกจริงว่าการเจอ Marine all in ด้วย เอส ซี วี นี่ Zealot ถ้าจะกันบ้านในบนบ้านเนี่ย Zealot ไม่มีประโยชน์นะครับ สร้างแต่ Stalker sentry มาก็พอแล้วก็ force field แบ่งกลุ่มมาเรื่อยๆครับ เอามาสักสามตัวสามตัวเรื่อยๆครับ แล้วก็อย่าให้ sentry ตายนะครับ sentry นี่วิ่งหนีไปเลยครับ force field เสร็จก็วิ่งไปเลย เอาแต่ Stalker ไล่ยิงนี่ก็ผมว่ากันได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตรงนี้คือเคียวโกะเขาเขามี sentry สามตัวใช้ force field ทั้งหมดห้าครั้งในเกมนั้นนะครับ เพราะว่าบางตัวก็มี energy ร้อยแล้ว แต่ว่าดัน force field หนึ่งทีแล้วก็สู้กับ unit ข้างล่างจนทำให้ตัวเองตายครับ sentry ตัวเองตายไปเรื่อยๆนะครับ อ่าก็ดูเกมต่อไปนะฮะ รถบอก จี วี ยังไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวให้ทีมต่อไปได้เลย ผมเริ่มเจ็บคอกินน้ำหนึ่ง โอเคนะครับ น่าจะสรุปได้หมดก็น่าจะหมดเวลาพอดีนะครับ
ความรู้
เซนากาต่อไป เลดอาคอนเจอมิดเป็น Terran เจอ อ๋อ โอเค เกมนี้เป็นหนึ่ง barrack ไม่ใช่ ใช่วะ โอ้มีใครเลยเสียงดังมาก
เดี๋ยวผม
อ๋อ เดี๋ยวนะ เกมนี้เป็น Marine All In ครับ ใช่ใช่ใช่ Proxy ใช่ไหมเออ ใช่ อ่า ก็มาดูกันนะครับ ดูที่กราฟดีกว่า นี่จังหวะบวก ใครที่กลัว Marine All In ด้วย เอส ซี วี เร็วๆ คือสอง rax Proxy อะไรก็ตามนะครับ นาทีที่หก สี่ ยี่สี่ หกนาทีครึ่งนะครับ ก็จะโดนบุกนะครับ แต่ผมว่าจริงๆมันเร็วกว่านั้นนะ แต่ว่าเลเขาเล่นเขาบอกเขาเล่นไม่เคยเล่นเขาเล่นไม่เป็นก็เลยช้าหน่อยนะฮะ ประมาณนาทีที่ห้าครึ่งดีกว่า ควรจะมากลุ่มหนึ่งแล้ว ประมาณว่าสอง Marine สาม Marine นี่แหละกับ เอส ซี วี ประมาณห้าหกตัวฮะวันนี้อาจจะบุกได้นะครับ ก็ เวลา scout ก็ พบตัวแรกสำคัญครับ ถ้าวิ่งขึ้นไปแล้วเขาเจอเขาไม่เล่น Official Command หรือว่าสร้างสอง barrack ไม่มีแก๊สเนี่ยก็เตรียมตัวเจอได้นะครับ ว่ามาแน่นอน
ของมันจะมา
อืม
ที่เรียนต่อเป็นครูปะเนี่ยสอนดีมากเลย
โหล เขาเล่นเองหรือเปล่าครับ
หืมอ๋อเปล่า
สอนคนเป็นอ่ะ
อ๋อชอบชอบสอน
อ๋อเหรอ แล้วใครเล่นเองคอยดูอ่ะ
ต่อไปก็เมทัลโล เมทาโล อ้าว หลุดเกมนี้หลุด ออกไหม
อ๋อ ครับ